นี่คือส่วนที่ผ้าเบรกเนี่ยหมดแล้วนะครับ เหลือแต่เนื้อเหล็กเท่านั้นนะครับ ลักษณะนี้เนี่ยก็เตรียมที่จะกินจานนะครับ พอกินจานเนี่ยจานก็จะสึกเป็นหลุมเป็นร่องเป็นรอยนะครับ รายจ่ายก็จะเยอะขึ้นนะ เพราะว่าจานเนี่ยสึกแล้วนะครับ เป็นรอยแล้วนะ แบบนี้ก็คือหมดเกลี้ยงเลยนะครับ สวัสดีครับผม OR6D CARBON STICKER นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเราจะมาสอนลูกค้านะครับตรวจเช็คผ้าเบรกตรวจสอบผ้าเบรกนะครับว่าหมดหรือเปล่านะก็มีเรียงตามนี้เลยนะครับตรวจเช็คเองได้ที่บ้านนะโดยตัวนี้เนี่ยสามารถตรวจสอบเองได้เลยนะครับไม่ต้องใช้เครื่องมือใดๆเลยนะแล้วก็ไม่ต้องกลัวโดนช่างหลอกนะครับผมเดี๋ยวใครทำไม่เป็นดูคลิปวิดีโอนี้รับรองว่าเช็คผ้าเบรกเองเป็นแน่นอนนะครับผม แล้ววันนี้นะครับเราก็มีตัวอย่างผ้าเบรกนะครับหลากหลายแบบหลากหลายการใช้งานเลยนะเหลือเยอะเหลือน้อยเนี่ยดูจากตรงนี้ได้เลยนะครับผมตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมแนะนำสักนิดนึงนะครับว่าผ้าเบรกใหม่หรือผ้าเบรกเก่าเนี่ยมันดูยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวรถกันก่อนเลยนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยจะเป็นชุดปั๊มเบรกหลังนะครับสำหรับเบรกหน้ากับเบรกหลังเนี่ยสามารถเช็คเหมือนกันได้เลยนะครับแต่หลายคนที่ยังดูไม่เป็นเนี่ยจุดสังเกตก็คือสังเกตง่ายๆตามนี้เลยนะเราไม่ต้องถอดออกมาแบบนี้นะครับเพราะว่าถ้าถอดออกมาแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นการตรวจเช็คยากนิดนึงนะครับเพราะว่าเรารื้อปั๊มถอดปั๊มถอดน็อตถอดอะไรออกมาแล้วนะครับตัวนี้เราสามารถดูตาเปล่าๆได้เลยนะครับผมแล้วระยะไหนเนี่ยที่เราจะควรจะเปลี่ยนนะครับแบบไหนเราควรจะเปลี่ยนเดี๋ยววันนี้เราจะมีบอกกันด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูที่รถกันก่อนเลยนะครับผมสำหรับตัวอย่างผ้าเบรกวันนี้นะครับเราก็จะมีทั้งหมด4ตัวด้วยกันนะครับก็คือ4ตัวนี้เลยนะล่างสุดเนี่ยจะเป็นผ้าเบรกที่หมดแล้วนะครับแบบไม่เหลือเลยจะถึงเหล็กแล้วนะครับส่วนตัวถัดไปด้านบนเนี่ยจะเป็นตัวที่ใช้งานมาในระยะหนึ่งพอสมควรแล้วนะส่วนตัวบนเนี่ยก็คือใช้งานมาแล้วนะครับแต่ว่ายังเหลือเยอะอยู่นะครับส่วนบนสุดนะครับตัวนี้จะเป็นผ้าเบรกใหม่เลยนะครับใหม่ๆซิงๆเลยนะนี่ตามนี้เลยนะครับผ้าเบรกที่ร้านเราก็จะมี2ยี่ห้อให้เลือกตามนี้นะครับ Nixer Nixter Nectar นะครับแล้วแต่คนจะเรียกนะตัวนี้ก็จะ300นะครับตัวนี้ก็จะอยู่ที่ราคา150 บาทแค่นั้นเองนะครับราคาเบาๆนะโอเคประมาณนี้ใครสนใจสอบถามได้ขายของแป๊บหนึ่ง นะครับผมในส่วนต่อไปนะครับเรามาแนะนำกันเลยนะวิธีตรวจเช็คตรวจสอบอย่างง่ายๆนะครับแล้วก็ระยะไหนควรเปลี่ยนเดี๋ยวพาไปดูกันนะครับ อันดับแรกนะครับดูที่ตัวรถกันสักนิดนึงนะครับผ้าเบรกเนี่ยเหลือแค่นี้จริงๆนะครับบอกเลยว่าไม่ใช่แค่นี้สิเหลือเยอะนะครับตัวนี้เรียกว่าเหลือเยอะนะดูง่ายๆไม่ต้องโดนช่างหลอกนะครับจุดสังเกตเนี่ยเดี๋ยวผมจะจิ้มให้ดูนิดนึงนะครับพอดีวันนี้ถือกล้องมือเดียวนะโอเคนะครับจะมี2จุดง่ายๆให้สังเกตนะครับส่วนบริเวณด้านในตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะตรงนี้จะเป็นส่วนของผ้าเบรกนะครับเนื้อของผ้าเบรกนะและตัวนี้เนี่ยตัวข้างหลังด้านนอกเนี่ยจะเป็นส่วนของแผ่นเหล็กนะครับวิธีสังเกตก็คือถ้าผ้าตัวนี้นะครับผ้าที่อยู่บริเวณตรงนี้เนี่ยมันเหลือน้อยเนี่ยก็แสดงว่าผ้าเบรกเราใกล้จะหมดแล้วนั่นเองนะครับสามารถตรวจเช็คด้วยตาเปล่าได้เลยนะสำหรับคนที่ยังนึกภาพไม่ออกนะครับเดี๋ยวผมจะเอาตัวที่มันหมดแบบไม่เหลืออะไรเลยมาให้ดูด้วยกันนะครับก็จะเป็นตัวนี้เลย จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวล่างสุดตัวนี้เลยนะครับเดี๋ยวดูความหนานิดนึงนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวเราเทียบให้ดูกับรถแบบชัดๆเลยนะครับ นี่คือส่วนที่ผ้าเบรกเนี่ยหมดแล้วนะครับ เหลือแต่เนื้อเหล็กเท่านั้นนะครับ ลักษณะนี้เนี่ยก็เตรียมที่จะกินจานนะครับ พอกินจานเนี่ยจานก็จะสึกเป็นหลุมเป็นร่องเป็นรอยนะครับ รายจ่ายก็จะเยอะขึ้นนะ เพราะว่าจานเนี่ยสึกแล้วนะครับ เป็นรอยแล้วนะ แบบนี้ก็คือหมดเกลี้ยงเลยนะครับแล้ววิธีตรวจเช็คนะครับ ตรวจเช็คได้ตามนี้เลยนะ ก็คือเนื้อผ้าเหลือเยอะก็คือเยอะนะครับ เดี๋ยวดูมุมนี้นิดนึงแล้วเวลาหมดติดรถเป็นยังไงเดี๋ยวงงวันนี้มีตัวอย่างให้ดูคันข้างๆเลยสำหรับรถที่ผ้าเบรกหมดนะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับนี่ก็คือไม่เหลือแล้วนะครับ ไม่เหลืออะไรเลยนะครับ เหลือแต่แผ่นเหล็กนะครับเดี๋ยวเราเอาตัวเต็มๆเนี่ยมาให้ดูกันนิดนึงนะว่าถ้าตัวเต็มๆเนี่ยวางลงไปจะเป็นลักษณะเป็นยังไงนะครับ อันนี้เป็นผ้าเบรกใหม่เลยนะ แบบของใหม่เลยนะ นี่นะครับ พอวางไปแล้วเนี่ยความหนาของเนื้อผ้าเนี่ยจะเหลือเยอะมากๆนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกันทั้ง2ตัวนี้นะ นี่นะครับ บอกเลยว่าแตกต่างอย่างชัดเจนนะครับ ถ้ายังสงสัยอยู่เดี๋ยวให้ดูอย่างนี้ดีกว่า แบบนี้เลยนะครับ เทียบกันชัดๆ ระหว่างใช้แล้วกับยังไม่ได้ใช้ ประกบกันแบบนี้เลย นี่นะครับ ประกบกันแบบนี้เลย เห็นไหมครับว่าเนื้อผ้าเบรกเนี่ยไม่มีและไม่เหลือเลยนะครับ แบบนี้ค่อนข้างจะชัดเจนเลยเนาะ โอเคนะครับ แล้วก็ระยะตรวจเช็คระยะตรวจสอบนะครับ เดี๋ยวผมเอาตัวที่เหลือระดับพอสมควรตัวนี้ก็ยังถือว่าเหลือเยอะอยู่นะครับ ตัวนี้เป็นตัวอย่างผ้าเบรกที่ลูกค้าเข้ามาเปลี่ยนนะครับผม วันนี้ไม่ได้สอนเปลี่ยนผ้าเบรกนะ เดี๋ยวคลิปสอนเปลี่ยนผ้าเบรกเนี่ยจะมีเพิ่มเติมให้อีกทีนึงนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเหลือเยอะนะครับ หน้าหลังเนี่ยตรวจสอบเหมือนกันได้เลยนะครับแล้วพวกร่องต่างๆบริเวณนี้นะครับทำหน้าที่อะไร เดี๋ยวเราไปดูกันสำหรับร่องที่ผ้าเบรกเนี่ยมันจะมีหน้าที่ก็คือเอาไว้ตรวจสอบนะครับ หรือว่าเป็นเซ็นเซอร์นะครับในการตรวจเช็คผ้าเบรกระดับของผ้าเบรกนะครับว่าเหลือเยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยมันอยู่ในปั๊มเนี่ยมันจะเช็คไม่ได้นั่นเองนะครับ เราต้องทำการถอดออกมาแบบนี้นั่นแหละครับ แล้วก็ในส่วนร่องตรงนี้มันก็มีส่วนคลายและระบายความร้อนได้นิดนึงนะในระดับหนึ่งนะครับผมแล้วแต่แบรนด์ผู้ผลิตเขาจะออกแบบมานะครับ เพราะว่าถ้าแผ่นเซ็นเซอร์ตัวนี้เนี่ยมันเริ่มสึกซะจนไม่เหลืออะไรแล้วนะครับ ตัวนี้ก็คือเราเนี่ยควรจะเลือกที่จะเปลี่ยนผ้าเบรกได้แล้วนะครับจะเป็นแบบประมาณนี้เลยนะโอเคสำหรับการตรวจสอบและตรวจเช็คผ้าเบรกเนี่ยสำหรับวันนี้ผมก็มีอยู่ประมาณเท่านี้นะ ตัวนี้ก็ใช้ไปไม่เยอะนะครับ ใช้ไปนิดเดียว เอาตัวที่เหลือเต็มๆกับตัวที่หมดเอามาเทียบกันอย่างนี้เนี่ยก็เห็นภาพชัดเจนแล้วเนาะสำหรับการตรวจเช็คผ้าเบรกตัวนี้เช็คได้เองเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวโดนช่างหลอกนะ ถ้ามาที่ร้านเราเนี่ยเราจะแจ้งเลยนะครับ ว่าของใครเหลือเยอะเหลือน้อยใช้ได้อีกเท่าไหร่นะจะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้มีเต็ม อันนี้หมดแล้วนะครับ ง่ายๆตามนี้เลยนะ หน้าหลังตรวจเช็คเหมือนกันนะครับสำหรับปั๊มหน้าเนี่ยอาจจะดูยากนิดนึงนะ เพราะว่า ปั๊มล่างไอ้ปั๊มหน้าเนี่ยมันจะอยู่อย่างนี้นะครับ อาจจะมืดนิดนึงแต่ก็พอจะเห็นนะครับร่องเหล็กกับจานลองสังเกตดูได้ตามนี้เลยนะครับตัวนี้สามารถตรวจสอบเองที่บ้านโดยที่ไม่ต้องรื้ออะไรเลยนะ โอเค หวังว่าคลิปวิดีโอนี้เนี่ยจะมีประโยชน์สำหรับคนที่ดูนะครับ ใครผ้าเบรกหมดก็อย่าลืมสั่งกับ OR6D ได้เลยนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ